หลินอี้เป็นหัวหน้าศิษย์ของนิกายเสียนหยวน เป็นคนขี้ขลาดโดยธรรมชาติ และเขาเป็นคนนิสัยแปลกประหลาด เป็นคนไม่มีศักดิ์ศรีในนิกายเสียนหยวน แม้แต่ระดับพลังบ่มเพาะก็ไม่ได้ยอดเยี่ยม สิ่งสำคัญที่สุดคือ ข้าไม่เคยได้ยินว่าเขาฝึกฝนเคล็ดวิชาระดับสูงของนิกายเสียนหยวนเลย แสดงว่าเขาฝึกฝนเคล็ดวิชาระดับต่ำมาตลอด แสดงว่าเขามีคุณสมบัติต่ำมาก การแต่งงานครั้งนี้ขอให้เจ้านิกายคิดให้รอบคอบ แบบนี้ไม่ต่างจากทำลายมรดกของนิกายเสินเหยา ยังไม่เคยเจอ แล้วพูดได้ไงว่าไม่คู่ควร ตาแก่เจ้าอย่ามาดูถูกหัวหน้าศิษย์ของข้า ดูถูกงั้นรึ เขาไม่รู้จักเคล็ดวิชาแปดจักรวาลโกลาหลของนิกายเสียนหยวนของเจ้าด้วยซ้ำ เจ้ากำลังจะพูดอะไร หากการทดสอบเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ข้าเกรงว่าหัวหน้าศิษย์นิกายของเจ้าจะไม่รอด เพ้อเจ้อ ข้าว่าคนอย่างเจ้ามันพูดไม่รู้เรื่อง ลูกศิษย์ของเจ้าจะคู่ควรกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ของนิกายของข้าได้อย่างไร งั้นก็เข้ามางัดกันสักตั้ง ใครจะกลัวเจ้าไอ้แก่อย่างเจ้า เข้ามาเลย เอาล่ะ ได้เวลารุกฆาตแล้ว ไปกันเถอะ อืม เริ่มกันเลย หัวหน้าศิษย์ข้าแจกใบปลิวไปแล้ว การกระทำของท่านเป็นที่รู้กันทั่วนิกายแล้ว ดีมาก หลังจากโฆษณาชื่อเสียงของข้าในนิกายน่าจะดีขึ้นในอนาคต ช่วยชีวิตลูกศิษย์คนอื่นงั้นรึ สู้กับคนของนิกายจินกวางเหมินงั้นรึ ฮ่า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  ข้าอยากหัวเราะให้ฟันหักไปเลย นั่นไม่ใช่ศิษย์พี่จูกงที่เป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของนิกายหรอกหรือ ดูเหมือนเขาจะขัดแย้งกับหัวหน้าศิษย์นิกาย คราวนี้หัวหน้าศิษย์คงจะมีปัญหาอีกแล้ว ท้ายที่สุดคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าศิษย์ก็คือศิษย์พี่จูกงอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะหลินอี้ใช้เส้นสายจูกงก็คงกลายเป็นหัวหน้าศิษย์อย่างแน่นอน และเป็นเรื่องธรรมดาที่จูกงจะเกลียดหลินอี้ เดี๋ยวก็มีเรื่องสนุกๆให้พวกเราดูแล้ว เจ้ามีอะไรก็พูดมา แน่นอนอยู่แล้วข้ามี อาศัยแค่เจ้าคนเดียวคิดว่าจะช่วยคนอื่นได้หรือ แค่เจ้าไม่กลัวฉี่ราดกางเกงก็ดีแค่ไหนแล้ว หวังเหวยเหวย หลินอี้ให้ประโยชน์กับเจ้ามากมายแค่ไหนถึงทำให้เจ้าพูดเรื่องโกหกกับศิษย์พี่ศิษย์น้องแบบนี้ ไม่ได้ประโยชน์อะไร พวกข้าถูกหัวหน้าศิษย์ช่วยชีวิตเอาไว้จริงๆ ทุกคนคงได้ยินชัดว่านางบอกว่าหัวหน้าศิษย์ได้ต่อสู้กับนิกายจินกวงเหมินหากไม่ใช่เรื่องจริง ข้าขอถามหน่อยหัวหน้าศิษย์ เจ้ากล้ารับคำท้าประลองจากข้าไหม ติงติงระบบระดับพระเจ้ามีภารกิจใหม่ รับคำท้าทายจากจูกง ทางเลือกภารกิจแรกยอมรับคำท้าและเอาชนะจูกง รางวัลยังโอสถทอง ทางเลือกภารกิจอย่างที่สองยอมรับคำท้าและประลองให้เสมอกัน รางวัลเม็ดยาคราม ทางเลือกภารกิจที่สามปฏิเสธคำท้าและกอดจูกงด้วยความรัก รางวัลเม็ดยาโอสถทอง1เม็ด ขอเลือกทางเลือกที่สามรับรางวัลเม็ดยาโอสถทองคำ ไม่รู้ว่ารางวัลที่สามดีกว่าสองรางวัลแรกแค่ไหน ข้าไม่ใช่คนหน้าเงินหรอกนะ แต่เป็นคนชอบกอดคนด้วยความรัก หืม เจ้ากล้ารับคำท้าหรือไม่ หัวหน้าศิษย์ลุยเลย ใช่แล้วสู้กันเลย เอ๊ะ นี่มัน นี่เหรอเรื่องสนุกที่เจ้าพูดถึง เจ้าคิดจะทำอะไรข้า จูกง พวกเราเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง ทำไมต้องต่อสู้และฆ่าแกล้งกันด้วย ข้าขอปฏิเสธคำท้าและหัวหน้าศิษย์อย่างข้าจะกอดให้ความรักเจ้าแทน ออกไป หลินอี้ วันนี้เจ้าจบแน่ ข้าจะถอดซื่อหัวหน้าศิษย์ของเจ้าให้ได้ แย่แล้ว ศิษย์พี่จูกง มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว ด้านนอกประตูภูเขามีผู้ฝึกฝนตนอยู่มากมาย พวกเขาบอกว่าจะทำลายนิกายเซินหยวนของพวกเรา ใครมันกล้าบังอาจมาท้าทายนิกายของพวกเรา นี่มันเรื่องอะไรกัน เป็นไปได้ไหมที่นิกายระดับสูงต้องการยึดดินแดนขยายอาณาเขต คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก รีบไปแจ้งเจ้านิกายและผู้อาวุโสเร็ว คือว่า เจ้านิกายและผู้อาวุโสเพิ่งออกไปข้างนอก อะไรนะ คงไม่มีทางเลือกแล้วให้ทุกคนไปรวมตัวที่นอกประตูภูเขา เตรียมตัวรับมือศัตรู มีภารกิจจากระบบระดับพระเจ้า มีภารกิจแบบนี้จริงๆ ทุกคน อย่าออกไปสู้นะ ข้ารู้สึกว่า ต้องรีบหนีกันแล้ว ฮึเมื่อมีภัยอันตรายขึ้นมา ธาตุแท้ของเจ้าก็ออกมาแล้วสินะ อย่าไปสนใจเขา รีบไปจัดการศัตรูกันเร็ว เฮ้อเฮ้อข้าทำได้แล้ว สุดยอดไปเลย กายาศักดิ์สิทธิ์ลายสักทอง ในที่สุดข้าก็ได้มันมา ข้าจะทำให้เจ้าพ่ายแพ้และอยู่ในภายใต้แถบเท้าของข้า อีกไม่นานเจ้าจะได้เห็นความน่ากลัวของข้า ที่นี่คือนิกายเสียนหยวนงั้นหรือ มีแต่พวกอ่อนแอทั้งนั้น ต้องไม่ปล่อยให้พวกมันรอดไปสักคนเดียว นี่มันนิกายหวานหวูเป็นนิกายระดับกลาง แล้วพวกเขามาหาเรื่องนิกายระดับล่างอย่างพวกเราทำไมกัน พวกเราจะทำไงดี นิกายของพวกเราจะถูกทำลายจริงๆงั้นหรือ แม้ว่าพวกเราต้องตายก็ไม่ปล่อยให้นิกายเฉินหยวนของพวกเราถูกทำลาย ติงติงมีภารกิจจากระบบพระเจ้า มีภัยอันตรายจากนิกายหวานหู ทางเลือกแรกนำเหล่าลูกศิษย์นิกายเอาชนะนิกายหวานหู รางวัลอาวุธระดับต่ำ1ชิ้น ทางเลือกที่2นำเหล่าลูกศิษย์นิกายปกป้องนิกายไม่ให้ถูกทำลาย รางวัลอาวุธระดับกลาง1ชิ้น ทางเลือกที่3นำเหล่าลูกศิษย์นิกายหลบหนีรางวัลอาวุธระดับเทพ1ชิ้น อาวุธระดับเทพต่อให้นิกายระดับสูงก็ยากที่จะสร้างอาวุธเทพได้ และรางวัลภารกิจนี้สร้างใจกว้างมากนัก เมื่อลองคิดดูแล้ว ภัยคุกคามจากนิกายระดับกลางต่อให้ข้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีโอกาสชนะเลย หากล้มเหลวขึ้นมาแถมเจ้านิกายก็ไม่อยู่ข้าเกรงว่านิกายเฉินหยวนคงถูกทำลายหมด หนีแบบนี้ต้องหนี ข้าไม่ต้องการอาวุธหรอกแต่ข้าเอาชนะไม่ได้ พวกเจ้าทุกคนตอนนี้พวกเรารีบหนีออกจากนิกายไม่แน่ว่าอาจจะรักษาชีวิตไว้ได้ ฝ่ายตรงข้ามเป็นนิกายระดับกลางพวกเราไม่มีพลังต่อสู้พวกนั้นหรอก ข้าขอสั่งในฐานะหัวหน้าศิษย์นิกาย ให้พวกเจ้ารีบถอยหนีเดี๋ยวนี้ นี่ หากพวกเราหนีไปแล้วนิกายล่ะ จะให้ดูนิกายพินาศงั้นหรือ ดีมาก พวกเราลูกศิษย์นิกายเสียนหยวนจะไม่หนีไปไหนต่อให้นิกายพวกนั้นจะทำอะไรพวกเราก็ตาม แม้ว่าพวกข้าจะตายในการต่อสู้ก็ตาม พวกเจ้า ข้าเอาชนะพวกนั้นไม่ได้หรอก แล้วทำไม เจ้าสู้ไม่ได้แต่พวกข้ามีศิษย์พี่จูกงอยู่ด้วย แค่นี้พวกข้าก็สู้กับนิกายหวานหยวนได้แล้ว ใช่แล้วตามหลักตำแหน่งหัวหน้าศิษย์ต้องเป็นของศิษย์พี่จูกงของพวกเรา พวก เอาละ งั้นข้าจะพูดสองประโยค ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลาย พวกเจ้าควรเข้าใจศิษย์พี่หลินอี้ ความจริงแล้วศิษย์พี่หลินอี้นั่นแข็งแกร่งมาก ไม่ต้องมาพูดพร่ำไร้สาระหรอก พวกข้าทุกคนรู้ว่าหลินอี้อ่อนแอแค่ไหน จูกง หากนิกายถูกทำลายไปแล้ว พวกเราก็สร้างขึ้นใหม่ได้ เจ้าต้องการให้นิกายเสินหยวนกลายเป็นภูเขาซากศพและทะเลเลือดงั้นหรือ พอแค่นั้น ในฐานะเจ้าเป็นหัวหน้าศิษย์และคิดจะหนีเอาตัวรอดอย่างเดียว เจ้ามันช่างเป็นตัวอัปยศของนิกายพวกเราจริงๆ